วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมหลาย ๆ ท่านถามว่าราคาเท่าไหร่นั่นแน่จะบอกว่าคุณพี่คุณลูกค้าไม่ได้ดูคลิปจนจบนะฮะผมจะอธิบายรายละเอียดของสินค้าก่อน แล้วก็ค่อยบอกราคาทีหลังนะครับผมขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ชมคลิปชมรายละเอียดสินค้า และก็ฟังราคาไปพร้อม ๆ กันนะครับผมรายการในวันนี้นะครับผมก็เป็นสร้อยข้อมือเช่นเดียวกันนะครับเป็นสร้อยข้อมืองานปาหะ setting เขามีความคลาสสิกเลยนะครับผมเวลาสวมใส่แขนประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่รักชอบงานปาหะ งานคลาสสิกรุ่นแบบนี้ ลองดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เส้นนี้เป็นตัวเรือนปาหะนะครับผมประดับด้วยพลอยแท้ทุกเม็ดเลยนะครับผมเป็นพลอยทรงรีเจรไนทุกเม็ดเลยนะครับผมนะฮะประดับด้วยเพชรกุหลาบ งานรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เพชรกุหลาบประดับเพื่อความคลาสสิกนะฮะสายสร้อยเป็นสายเลสแบบนี้นะครับผมชิ้นงานมาด้วยลิ้นล็อก แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับใครที่มีเครื่องประดับที่เป็นงานปาหะอยู่นะครับผมจัดเซตกับสร้อยข้อมือเส้นนี้ได้เลยนะฮะดีไซน์ของเขาโดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับผมน้ำหนักของสร้อยเส้นนี้ 18.9 กรัมนะครับผมมาด้วยขนาดความยาว 17 เซนติเมตรนะครับผมนี่ฮะเวลาสวมใส่ขึ้นแขนก็ถือว่าสวยงามคลาสสิกเลยนะครับ ความกว้างของหน้าสร้อยของเขาในช่วงที่กว้างที่สุดนะครับผมก็เกือบเกือบ1เซนครึ่งนะครับถือว่าเป็นขนาดใส่สวยเลยนะครับผมใครที่สนใจสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปสั้นวันนี้ 25,500 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถแคปรูปทักถามไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณตาม ID ไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ